ครับตอนนี้ก็มาหาของกินอร่อยครับแถวบ้าน อันนี้แค่บ้านอะไรครับ
บ้านเราบ้านเรา
บ้านเราเนาะ
ค่ะ
เอ่อจักอร่อยไหมล่ะผมลองชิมก่อนเด้อ <laughs> อะไรครับ
โปรโมทหน่อยเลยค่ะ
ไปครับ เอ่อจับ ตอนนี้ก็มีขายอะไรด้วยครับเนี่ยแม่ค้า
อ่าปลาหมึกค่ะ
ขายปลาหมึก
ค่ะ
ปลาหมึกกับลูกชิ้นเนี่ย
ค่ะ
ได้ข่าวว่าขายดี
ขายดีค่ะ
หมดทุกวันเลยนี่เนี่ย
ค่ะ
ก็ขายทุกเย็นเลยครับ
จ้าทุกเย็นสี่โมงเย็นถึงทุ่มครึ่งค่ะ
อ๋อ สี่โมงเย็นถึงทุ่มครึ่ง
จ้า
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาหา มารีวิวว่ามันอร่อยไหมครับ ก็แม่ค้าชื่ออะไรเนาะ แม่ค้าชื่อนุ้ย แม่ค้า ชื่อนุ้ยอ่ะภาษาคนละชื่อนุ้ยเนาะ มาดูว่าอร่อยจริงไหมครับถ้าอร่อยค่อยมาซื้อนะครับถ้าไม่อร่อยอย่ามา
อร่อยค่ะ
<laughs> แต่ได้ข่าวว่าหมดทุกวันแสดงว่าน้ำจิ้มเนี่ยคงน่าอร่อยนะครับ
โอ้
ดูบ่อย ดูบ่อย ดูบ่อย
อืม ดูท่าแบบมัน
เพชรจัดจ้าน
ถูกต้องเพชรจ้าน ยืน ถ้าอยู่ตรงไหนสถานที่อยู่ตรงไหน สถานที่สถานที่อยู่ตรงไหนใกล้ๆเสียงมันดังใกล้ๆสถานที่อยู่ตรงไหนเอาบอกใกล้ๆ
มาใกล้ๆ สถานที่เอ่อ
จากจากไหนมาไหนอ่ะ จากโรงเรียนมาเรา
จากโรงเรียนมาประมาณประมาณ
ห่างห่าง ยี่สิบเก้า ครึ่งร้อยเมตร
ใช่ค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะประมาณร้อยเมตรค่ะ
ประมาณร้อยเมตร ทางไปไหนทางไปไหน
บ้านด่านค่ะ
ทางบันไดครับ
บัดบัดดัน
ผมก็ แวะมาเห็นมันเออบรรยากาศโพเพครับคงจะมีอะไรเลยหิวครับ เฮ้ยอร่อยจริงครับ ถ้าไม่อร่อยไม่ถ่ายลงแล้ว
อร่อยเหลือไม่หลายนะคะ
เขาบอกปลาหมึกเหมาหมดแล้วปลาหมึกเหมาหมดแล้วครับ
เอาเนี่ย
ปลาหมึกเหมาหมดแล้ว
ปลาหมึกบดจริงๆ
อืม ทำไม อะไรเป็นจุดไฮไลท์ของเองจุดจุดเด่น
จุดเด่นแล้วค่ะจะเป็นอาจจะเป็นน้ำจิ้มค่ะ
ผมว่าน้ำจิ้มมันแบบถึงหวานถึงเผ็ดเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ไม่ออกเปรี้ยวนะหวานเผ็ด
ค่ะค่ะ
ออกหวานเผ็ดประมาณเนี้ยละกัน ไม่ไม่เปรี้ยว
เพราะว่าไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวมากนะคะ
ไม่เปรี้ยวอาจจะใส่นิดนึง
ค่ะ ทำไมเดี๋ยวโปรโมทร้านน้ำเร็วๆห้าบาทค่ะ
ไม่จะบาทไม่จะบาท ห้าบาท ห้าบาทโอ้โหขายได้ ผมมึกหรอปลาหมึกจะบาทเนี่ย
ปลาหมึกอันนั้น
ปลาหมึกจะบาท
ปลาหมึกซิปค่ะ
ปลาหมึกสิบบาทแต่
ค่าตั๋ว ค่าตั๋วสิบห้าค่ะ ตั๋วมีไข่ด้วย
ตัวที่ห้าบาทอือตัวไม่ขายละ อร่อยครับ จะหิวก็ไม่รู้นะอร่อย <laughs> หิวตอนนี้เวลาวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันนี้วันที่
วันนี้วันที่สี่ค่ะ
สี่สี่
สี่ตุลาหกสี่เวลาประมาณหกโมงเย็นยัง
หกโมงเย็นนะอุ๊
ไกลหรอก
แต่หกโมงเย็น
ใช่จะหกโมงเย็นแล้วจ้ะ
ครับสนใจไม่ไม่ค่าชื่ออะไรเนาะ
ชื่อนุ้ยค่ะ
ชื่อนุ้ยขายสี่โมงเย็นถึงสอง
สองทุ่มค่ะ
ถึงสองทุ่มสังเกตด้านนี่ครับร้านสวยๆเนี่ยจะชื่อร้านอะไรแต่ออกมา
ตะวันตะวัน
เล็กเล็กคาเฟ่คาพยอมก็ได้คาเฟ่คาพยอมก็ได้
เอาเลยเอาเลย อร่อยนะเออ
ฟ้าตะวัน
อืม
ร้านอาหารฟ้าตะเอย
อืม อืม
เท่าไหร่คะ
ครับครับ
เอาสามสิบเนาะ
ร้อนดาวลอยดาว ไม่ไม่ไม่เผ็ดมากเผ็ดพอประมาณเล็กน้อยก่อนเล็กน้อยกินได้ครับแต่เล็กน้อย เล็กน้อย พูดภาษาอังกฤษกินได้ชอบ
มีเฟรนช์ฟรายด้วยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูข้างบน อืม หมดยังเนี่ย หมดยัง
เหลือเพียงแค่ลูกชิ้นค่ะ อันนี้เขาก็เอาหมดแล้วนี่
ถามเหมือนจะเหมาอะ
ขอสี่อัน
โอเคค่ะ
เอาไปให้ลูกสาวลูกสาวชอบกินอืมมันขึ้นเมื่อ กินหกอันครับอันละห้าบาทหกอันจักบาทเจ้าของกล่อง
สามสิบ
แหวกใช่
หกห้าสามสิบ
หกสามสิบบาทอืม
อ่า
อืมก็ได้ก็ได้
เอาลูกมาด้วยนะเนี่ย
อืม
จ้า โอ้ถ่ายร้านพี่ด้วยถ่ายร้าน
อืมก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ตอนตอนนี้เผ็ดแล้วเดี๋ยวไปกินน้ำ
จ้าเดี๋ยวไปกินน้ำ
จักบาทครับหกอัน
สามสิบค่ะ
หกอันสามสิบใกล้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  สามสิบบาทด้วยครับพี่น้องเอง
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับครับ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ยฉันดังรอบนี้แหละ